skill แรก ซัดเลย ตายก่อนไป โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Meownum นะครับ แล้วก็อยู่กับยอนมอด้วยนะครับ อยู่กับเกม Roblox Map Ninja Time นะครับ ก็ตอนนี้ วันนี้นะครับเขาได้ทำการอัปเดต 0.75 นะครับ เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็มีเนื้อหาใหม่มา 2 อย่าง โหมดเกมเป็นโหมดใหม่นะครับ คือโหมด War Mode เป็นโหมดที่เหมือนแบบเราจะต้องเคลียร์เซสึนะครับฆ่าพวกเซสึขาวเพื่อรับรางวัล ต่างๆในแต่ละรอบนะครับ แล้วก็ รางวัลนี้ก็จะได้แตกต่างแบบสุ่มนะ ถ้าเราฆ่าบอสแบบนี้ก็จะมีบอส มันก็จะมีบอสออกมาแบบว่าพวกซาสึเกะนารูโตะนะครับ เมื่อเราฆ่าได้เนี่ยเราก็จะได้พวกชุดเสื้อผ้า skill อะไรต่างๆ อย่างนี้ แล้วก็ได้เป็นพวกClan Spin Element Spin แล้วก็ Family Spin นะครับ แล้วก็พวกค่าเงินตรงนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเอาไปทำอะไรได้หรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะครับที่อัพเข้ามาในโหมดเกม War Mode นะครับ แล้วก็วันนี้ นะ เรา ได้ทำการสุ่มนะครับ ก็คือ อีกคอนเทนต์หนึ่งก็คือเป็นธาตุใหม่ เป็นขีดจำกัดสายเลือดใหม่นะครับ ก็คือ Explosion นะครับ ก็คือระเบิด นั่นเองของ Deidara นะครับ นี่มีทั้งหมด 6 5 skill โอเค แต่ทำไมไม่มีรูปวะสงสัยขี้เกียจนะครับ เน้นทำมาแต่ไม่มีรูปแล้วเดี๋ยวนี้ เริ่ม skill เริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เอฟเฟกก็เริ่มน้อยลง skill เริ่มน้อยลง โอเค 5 skill นะครับ โอเค เราจะมาเริ่มกันที่ skill แรกเลยนะครับผม skill แรกนะครับ ก็จะเป็น Explosive Punch นะครับ เป็นการพุ่งไปต่อย damage 690 damage แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันมี Reduce damage ของ PVP นะครับ ก็คืออาจจะลดลงเหลือ 200 300 ประมาณนี้ อ่ะ เธอยืนนิ่งๆนะ 1 2 3 skill แรก ซัดเลย 260 กว่า 300 ประมาณนั้น อ่ะ อีกทีหนึ่ง cooldown ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ cooldown ค่อนข้างเร็วเลย โอ้โห หมัดตรง พุ่งไปหมัดตรง โอเค ประมาณนี้ skill แรก ต่อไปนะครับ เป็น skill ที่ 2 Ground Impact damage 845 cooldown 12 วิ Ground Impact 1 2 3อุ้ย เป็นเหมือนทุบพื้นเหรอ มันทุบพื้นหรือมันทำอะไรกับพื้นวะเมื่อกี้นี้ ขอดูข้างหน้าใหม่ ระเบิดรอบๆตัวนะครับ เป็น AOE อ๋อ ทุบพื้น ระเบิด 300 แรงนะ ถือว่าแรงกว่า ไอ้ ลมกดครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้ถือว่าแรงกว่านะ โอเค อีกทีหนึ่ง นี่ไงเรา skill ต่อไปนะครับ skill ที่ 3 My Punch Combo hit ละ 172 cooldown 15 วิ จะเป็นยังไง 1 2 3 My Punch โอ้ย แล้วทำไมตัวเธอมันมาอยู่ข้างหลังวะ
500เลยเนี่ย
500 เลยเหรอ เพราะมันโดนหลายฮิตใช่ไหม 1 2 3 ชื่อ 6 7 ฮิตโห ฮิตละ100กว่าใช่ไหม7 ฮิต
500
ทั้งหมด500นะครับ แรงนะ อันนี้แรงนะ เป็นการต่อยรัวๆ เป็นการต่อยรัวๆสำหรับ My Punch นะครับลองกดแบบไม่ต้องต่อยเธอ นี่ฮิตสุดท้ายก็จะเตะขึ้นนะครับ โอเค ต่อไป skill ที่ 4 นะครับ เป็น Explosive Defense hit ละ 80 cooldown 20 วินะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า มันใช้ยังไง แต่เมื่อเรากดนะครับ เรากดใช้ประสานอินเนี่ย เลือดเราจะเพิ่มขึ้นมาเกือบ 3,000 เลยนะ เลือดของเรานะครับ แล้วก็เมื่อ เราโดน damage นะครับ เธอลองทำ damage นะ เลือดเราจะลดใช่ไหมแต่ว่าพอโหมดมันหมดนะครับ เห็นไหมเลือดผมกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ ไม่ลดนะ ก็คือเหมือนมันมาเพื่อรับ damage แทน แล้วพอโหมดหมดมันก็กลับมาเลือดเราก็กลับมาเท่าเดิมนะครับ เพิ่มเลือดมาเกือบ 3,000 เลย อันนี้ถือว่าดี อันนี้ถือว่าแจ่มเลยนะครับ เนี่ยเลือดเราเด้งมาเกือบ 3,000 เลย แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันต้อง ใช้ skill อะไร combo ด้วยหรือเปล่านะครับ มันถึงจะแบบ ไม่ อันนี้ไม่รู้เลยนะครับ ก็ใครรู้ก็บอกกันได้นะครับ นี่ จะตายแล้วเหรอ ไปตายก่อนไป ปิดฉาก และก็ skill สุดท้ายนะครับ เป็น Explosive Clone Hit Damage hit ละ 168 cooldown 50 วินะครับ skill นี้ ลองดูกันเลย 1 2 3 แยกร่างนะครับ เป็นการเรียกย่าง เรียกร่างแยกนะครับ ออกมา 4 ร่างนะครับทั้งหมด แล้วเมื่อ ศัตรูทำ damage กับร่างแยกนะครับ ก็จะระเบิดนะ นี่นะครับระเบิดออกมา 160 กว่า damage ตีร่างแยกสิ ก็จะอย่างนั้นนะครับ วิธี combo กับ skill นี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นพวก skill ที่มัน หมู่ๆนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะลองใช้ combo นี้เป็น skill Deep Forest ไอ้ Wood Deep Forest เนี่ยไอ้ท่าของคาถาไม้นะครับ เมื่อเรากดแยกร่างนะ ร่างแยกเรามันก็จะไปลุมตีกระทืบใช่ไหม แล้วก็ให้เรากด ทาป่าครับมันก็จะระเบิดแบบตุ้มเลยนะแบบตุ้มเลยนะครับตรงนี้ก็จะรับ damage เต็มๆทั้ง โดนทั้งคาถาไม้แล้วก็โดนทั้งระเบิดนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคาถาไม้ก็ได้นะใช้คาถาไฟคาถาอะไรก็ได้ให้ตัวร่างแยกของเรามันระเบิดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคาถาระเบิดดินเหนียวของ Deidara จริงๆผมหวังไว้ผมคิดว่ามันจะเป็นแบบ พวก C1 C2 อะไรอย่างเงี้ยพวกที่มันเป็น แมงมุมระเบิดมังกรระเบิดอันนั้น C4 ไหมอันนั้นนะครับแล้วก็ C5 อะไรอย่างเงี้ยอาจจะหวังแบบนั้นมากกว่าแต่แบบนี้มาก็ โอเคก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ตรงตามที่เราคิดนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคาถาระเบิดของ Deidara อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายไปละ